ฟ้าฟ้า โตเกียวเสียเหลือง เสียเหลืองอุ้ยหุย สวัสดีครับ สวัสดีครับนาริตะโตเกียวตาก้านสวัสดี
เกิดมาก็เป็นลูกแล้วแม่พันธุ์
FC นะครับ
เกิดมาแล้วก็เป็นลูกแม่พันธุ์
อากาศหนาวเย็น แม่แพรลูกแม่พันลูกแม่แพรว
แม่พันธุ์
ลูกแม่แพรวแค่ โว หัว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  หัว
หกแล้วก็แข็งแรง
หัวเราะหัวเราะหัวเราะสนุกสนานเนี่ย หัวเราะอย่างสนุกสนานเอา อาบน้ำอุ่นเด้อยังมันทำบอลเย็นเด้อ อาบน้ำอุ่นเด้อ อาบน้ำอุ่นนะครับย่ำหนาวจ้ะ
อุ้ย
โอ้เปิดแอร์เฉยจัง
บ้านนาริตะ บ้านนาริตะน้ำตกกระปกฝุ่นเยอะมากเลย
อยู่ไหนน้ำสกปรก
อยู่ในน้ำน่ะ
อยู่ในน้ำ
ใช่
น้ำที่ไหน น้ำที่ไหน
น้ำเปล่า
น้ำเปล่า
น้ำที่เรากินที่นาริตะกินเมื่อกี้สกปรกมากเลย
มากเลย สกปรกมากเลยสกปรกมากเลย
ขยับเข้ามา แต่ มา ขยับเข้ามาก็ไม่
เอาลองเพลงลองเพลง
ขยับเข้ามา
ลองเพลงฟังบริฟังลองเพลงโดนหรอวะ
ไอ้
ลองเพลงลองเพลงไว้
แต่เปลือกมา
มึงเสียเกียวนอนเมียบเสียเกียว
มาสินทู
เนี่ยด่าเสียเกียวกันนะเอาลองเพลงลองเพลง
น้องมันแสบ
ลองเพลง FC ฟังไว้ โอ้ไปกวนน้องเว้ย
จะจากโตเกียว
ไปกวนน้องตัวเจียว
ตกดา
เนี่ยเหรอ ทุบดากบอก ฮะทุบดากขึ้นบอกกัน
จะขำ จะขำ ป้า ป้า จะขำ
ตัวคำเจียวบ่
ย่า
ตัวคำเจียวบ่
ย่าย่า จะขำ
ตัวคำเจียวตัวคำเจียว
จะขำ
จูเขาเอิ้นจูตัวเขาเอิ้นหำเขาเอิ้นจู จูเจียว จูตัวเจียว
พ่อหนูจับจูพ่อ
ไล่สดได้ได้ไปยัน ไล่สดได้อยู่แต่ว่าถ่ายวิดีโอว่าได้ข้อมูลเต็ม ข้อมูลมันเต็มยังไม่ลบออกเลยโอ้โอ้โอ้ก็นั่งเรียนมองเดียววะ
ไอเน่จงพันจงลา
นั่ง ลองเพลงจังมวนลองเพลงจังมวน
สอง ห้าไปกันแน่เด้อ
มาได้พี่น้องเด้อมาเบิ่งนาริตาลองเพลง
อิบออดคือรักเลยว่าโซ่ใจเป็นแน่เป็นดอกคุณเย็นอีเป็นเย็นดอก
เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้นาริตาให้ตาด้วย
รอใจ สบายอีตอยเส้นจะสบายอิบออดแม่อีเลยแต่อีลาปังปังปุ่นเวน
ลุงมันจะไปอาบน้ำไปกู้ลุงบอกไปกู้ลุงบอกป้าเสียอาบน้ำเด้
กับลุงกับลุงนะ
อ๋อ
อยู่กับลุงอยู่กับลุงแอนนะ อยู่กับลุงเป็นแอร์จากตา
บุษบาบ่ลืมตัวบุษบา
แล้วก็จะแอบกันนะ
เพลงบุษบาบ่ลืมตัว เมื่อได้แม่จะได้มาหา เมื่อได้แม่แพ้วจะมาหา
ที่พ่อนี่ค่ะ
เมื่อนี้ไปล่ำอยู่บ้านนั่นแคทนี่บ่มา
จะสายแล้วคนคงต้องหนา ก็เข้าเลยกัน
ไปเสื้อนี่ไปว่งเพิ่น
ไปเซิร์น
ไปเป็นรับเชิญที่อำเภอพนมไพร
ไปแอมก็มาต้องไปในกระโทรศัพท์
วันนี้แม่แพรว
สอง แม่ต้อง
ไปแสดงที่วัดกลางอำเภอพนมไพร
ทำต้องมา สอ งเข้าไปกันแน่นอน
โอ้เสียงดีเลยวะ
เดี๋ยวสาย
เอ้ยจะลมจะลมจะลม
เนี่ยค่ะ
จะลม
สองห้องต่อไป
โอ้มวนดีเว้ยเอ้า
อยากนอนแล้วไปนั่นแหละ
มวนดีมวนดี
ไปส่งไปส่ง
มวนดีมวนดีมวนดี เอาไปแล้วก็ไปกินตากินบ่ได้นี่ ว้าย
เอา ไปอาบน้ำก่อน
อันนี้สิเก็บใส่นี่ไอแพ็คเก็บใส่ไอแพ็ค
มาเอามาชาร์จแบตมา
ให้ตาให้ตาเอาไอแพ็คไปแห่งไปอันสั้นไปหา
มา
ไป
เจ๊บัตรอ่อน
เร็ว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  เร็วเร็วเร็วเอาไปซัดก่อนเร็วอ่ะแต่ไปเรียนจะลุกมือแตก ไปอันซัดให้เร็วเร็วซัดโทรศัพท์ว่าซัดไอแพ็คให้เร็ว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 
มาลูกมาเร็ว
สวัสดีนะครับสวัสดีสีท่ามกลางอากาศหนาวเย็นนะครับร่มแห้งครับพี่น้องตอนเย็นเย็นแรงๆมาก
ลมบีบี
จะเว้นกับบ่ล่มได้แต่ว่าคำมากกับล่ม หนาวใส่งานถาดมันว่า
มันจะไปไหน
หนาวใส่งานประจำปีนะครับ เอาเป็นงานพระธาตุพนม งานปากแซงเนาะงานพระเจ้าใหญ่
น้องแกไปไหนอ่ะ น้องไปไหนอ่ะ
อำนาจเจริญ งานพระธาตุนาดูนสารคามโอ้หลาย
น้องอ่ะ
หลายหม่องหลายบอลนี่แต่งานใหญ่ๆ
น้องอยู่ไหนอ่ะ
น้องขึ้นไปแล้วค่ะ
ไปเที่ยวสนุกสนาน
น้องไปไหน
ฮะ
น้องไปไหน
น้องขึ้นไปข้างบน
ทำไมขึ้นไปอ่ะ
ป้าจะไปอาบน้ำ
แล้วน้องอ่ะน้องอยู่ใคร
ไม่รู้ กินไหมล่ะ
กับลุงน้องอยู่กับลุง
เปิดแล้วจะกินใช่ไหม กินเพิ่มน้ำยังไง โอซิบ่ล่ะ
ไม่ใช่
เนี่ย
ชื่อว่าน้ำ
เอาออกแถวบ้อง
โค้ก
น้ำโขงโว้ยบ่แม่นดอกน้ำโขงกับบ่แม่น
น้ำโค้ก
บ่แม่น
มันใช่ไม่ใช่เพราะว่านาริตะเปลี่ยนสีมันใหม่ เพราะว่านาริตะอยากกินของเหลืองนาริตะก็เลย
ฝากช่องนาริตากับตาดิ
ชื่อว่าโค้กสีเหลือง
ฝากช่องนาริตาด้วยเร็วช่องอะไรนะ
โค้กสีเหลืองนะคะวันนี้
ช่องอะไร
โอ้ย
เอาไป
ฝากช่องอะไรพูดกับตาสิ
เดี๋ยวป้าแอนโอ้ย
ฝากติดตามเร็วๆ
นี่นาริตะกินโค้กนะคะนี่
อ่ะกิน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 รส
กินละ
กินเลย แต่อย่ากินเยอะนะเดี๋ยวมันจะอ้วน
ไม่อ้วนหรอกขนาดเจโต้ยังกินได้เลย
โอ้
ช่วยกับเจ๊ต้อง
แก้มลองด้วย
ป้าแอนก็กินนะป้าแอนก็อ้วน
แก้มเสน่ห์ด้วย แล้วมันจะอ้วน
ป้าแอนกินทั้งวันเลยอันเนี้ย
กินอะไร
นี่แหละ
ก็อ้วนแล้วไง
ตาไปกินอะไรมันจะอ้วนตาจอย ตาจอยบ่ ตาผอมบ่ ฮะ ตาผอมกว่าเราบ่ไม่มีขี้โผลเลยบ่ เหมือนกันนะขี้โผลบ่โอ
โอ้ย้
เปิดดูเลย เปิดดูเลย
เอามาสินี้
เอา ให้ไปยังไงนี่
ปิดก่อนปิดหรือเปิด
ปิด
ปิดใช่ไหม
ปิด
ปิดก็ต้องแบบนี้หมุนเข้าไปเลย แน่นแล้ว ยังไม่แน่นยังไม่ เอาปิดแล้วแน่น ปิดแล้วแน่นน้ำสีเฮียไว้
นี่คือ
มันเดินทางเนี่ยเหรอ มันนั่งมันไปเอาแน่นแล้วเอาไว้ เก็บไว้ เก็บไว้เก็บไว้มา เก็บไว้เลยเก็บไว้เลยโอ้สวัสดีครับพัน FC ว่ะ สวัสดีครับเช่นเดียวกันนะครับบริษัทพี่น้องไปเห็นบริษัทไปเขียนเลย
ฮัลโหลยายภู ยายภูมาส่งของมีคนมาส่งของ ไปเลยนะเร็วเร็วเร็วโอ
ไม่ได้เตรียมแว่นตามานะครับก็เลยไม่ได้ตอบคอมเมนต์
๊ย
FC เลย
มีคนมาส่งของหน้าบ้านรังสิตนาริตะก็ต้องให้
สวัสดีตาการมาสั่น
ตาโดดไปเอาให้ รู้จักตาโดดไหม
สวัสดีเกียวตา
ตาโดดตาโดด
คาโรเซ่
ตาโดดอะ
คาโรเซ่
ชื่อว่าตาโรดตาโรดที่ไปเสิร์ฟอาหารคาเฟ่ยายา ค่ะ
ป้าไม่เคยเห็นเลย
รู้จำนี่
ป้าไม่เคยเห็น
ดูวันนี้อยู่ในรังสิตแล้วนะคะยายทวด
เมื่อนี้ไปอยู่บ่ไปคาเฟ่อยู่บ่มัน ฮะเมื่อนี้ออกไปเบิ่งคาเฟ่อยู่บ่มัน
ทำไมยายทวด
จะไปอยู่บ่
ทำไมยายทวดไม่มา
มาดูกับยายรถยายถวดผู้เฒ่าเนาะ
ไม่มาไม่มี ไม่มาไม่ได้มาอยู่รังสิต
เฮ้ย ให้เฝ้าบ้านอยู่โน่นแหละรังสิตโน่น
ไม่มีใครเฝ้าบ้านเลยทุกคนเขา เนี่ยคนทำอาหารก็กลับบ้านแต่ ทวดอยู่คนเดียว
ยายถวดอยู่คนเดียว
ยายทวดแล้วยายทวด
แม่บ้านไงแม่บ้านก็อยู่แม่ภูอ่ะ
ฮะ ไม่ใช่แม่ภูอะไรไม่ใช่ แม่ภูอะไรแม่ภูเขากำลังไปสั่งของ อะไรอยู่เนี่ยออนไลน์อะไร แล้วตอนโลกก็ไปเอารถไปความสะอาด ใช่ไหม ฮะ ฮะ อะไรนะ
ทำความสะอาดทำความสะอาดที่ไหน
อะไรนะ ความสะอาดไม่ได้ความสะอาด
ไปเล่นน้ำสาอยู่บ่ ฮะ ไปสาว่ายน้ำอยู่บ่อยู่รังสิตน่ะ
ช่วง
สาว่ายน้ำ
นี้อากาศไม่ดีบ่ได้เล่น
อากาศเย็นบ่ได้ลงน้องเลยบ่
บ่อัน
ไม่แม่ก็มันตรง
เอียงกับฝุ่น
โอ
อ่ะ
PM
้
ฝุ่น PM
PM 2.5
แม่มันก็เหี่ยเราลง
ก็เลยไม่เล่น <laughs> ไม่ใช่แถวห้าง ไม่ใช่แถวห้าง ส่องวัยรุ่นนาริตาจี โอ้มีส่องไว้แท้เนาะวัยรุ่นนาริตา
อะไรนะ
มีช่องหยัง หือ
เอาไหมนะ
ช่องอะไร มีช่องอะไร
เล่นผู้เดียวม่วนผู้เดียว ฮะผู้เดียวม่วนผู้เดียว น้องเกียวไปไหนพี่นาริตะ FC ถามน้องเกียวไปไหนตอบ FC หน่อย
ไปข้างบนค่ะ
ฮะโอ้ไปข้างบน ไปข้างบนค่ะ
ไป
สั่น
ห้องตานั่นแหละ ไปห้องตานั่นแหละเพราะว่าหนู นอนในห้องตาทั้งวันเลยตอนเด็กๆก็นอน
เหรอ เหรอ
ใช่
จำได้ดี
จำได้ดี
จำได้ดีนะ
ดีจริงๆ
นอนดีไหมข้างบนนอนดีไหม
ไม่ดีอ่ะ
มันเป็นยังไง
ทำไม
ทำไมไม่ดี
มันไม่ดีคือแบบว่าตอนเช้าหนูไม่ได้ไหว้เลย
ไหว้อะไรไหว้พระ
แต่ไม่ได้ไหว้พระ
ทำไมไม่ไหว้พระ
ตอนเด็กๆใช่ไหมตอนเด็กๆอ่ะตอนเด็กๆป้าไป ตาอ่ะก็ไป ก็
วันพระ
เอาโทรศัพท์ก่อนนะแล้วหนูก็นั่งเก้าอี้รอแล้วป้าก็บอกว่าให้มาลงข้างล่างแล้วหนูก็มองเนี่ยพี่ว่าลอย
วันพระก็ต้องไปไหว้พระ สวัสดีจ้านาริตะ โอ้ยห้องแห้งแล้วจอจะแตกแล้ว
เขาก็ไม่ได้ยินเสียงเนาะ
สวัสดีจ้า นาริตะไม่ได้กลับยโสจ้าสันโอ
ไม่ได้กลับตั้ง้โตค่ะไม่ได้กลับตั้งโตค่ะ
FC ทั้งล่างสิทธิ์ว่าได้กลับยโส นาริตะกลับมายโสเลยมายามบ้านมายามตา ตาบ่ได้ไปยามปิดโรงเรียนแล้วมายาม
นาริตะนาริตะนาริตะไม่ได้อยู่ที่นี่ตะจะเก็บของละ
ตาเนี่ยนาริตะไหม เก็บไปที่ไหนล่ะ
จะเก็บของละ เปิดนี่มันคือทำแบบนี้
น้องเปิดเทอม บริษัทเขียนปันใด
ปิดเทอมแล้วค่ะ
น้องเปิดเทอม
ไปแล้วค่ะไปแล้วค่ะ
ไม่ได้ใส่แว่นตามาดูนาริตะโรงเรียนหยุด
ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ
อาทิตย์ หรือจะ
ไปแล้วค่ะ
ปิดเทอมนะครับ
บ๊ายบายค่ะ
ปิดเทอมสอง
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย FC แล้ว ไม่ไปไปแล้วบ้านนั่งบอลแล้ว แล้วการสิไปอาบน้ำแล้วบ้านเนี่ย เลิกแล้วอาบน้ำหากินข้าวแรง สากอนนอนพักผ่อนพรุ่งนี้ทำงานต่อเหมือนเดิม ขอบคุณครับ FC นอนหลับฝันดีทุกคนนะครับสวัสดีสวัสดี FC จากการนะบ๊ายบาย
เฮ้ รอพี่ชู
FC นะบ๊ายบาย FC ให้หน่อยด้วย
อย่าพึ่งยังไม่ไปที
เดี๋ยว
ยังไม่ไปยังไม่ไป